ผักค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ พริกกำลังงามแดดก็บ่มีค่ะ กะเพรา กะเพราอันนี้ปลูกเองนะคะทุกคน อันนี้ก็คือซื้อซื้อก็ตัดยอดไปกินก็เลยจะเป็นสภาพนี้แน่แดดบ่ออกก็เลยโตช้าค่ะทุกคน นี่ก็คือพริกสิให้เบิ่ง ว่านหางจระเข้ก็โผล่อีกแล้วค่ะ แยกออกไปแล้วสามกระถาง ให้หมู่ไป กระถางหนึ่ง อันนี้คือแมงลักปลูกเองค่ะ กำลังสวยเลยค่ะ อันนี้ผักขะแยง โอ้ยผักขะแยงต้องการน้ำ แห้งแล้วค่ะ ก็ค่อยเบิ่ง อันนี้ก็กะเพราที่แยกนะคะ อันนี้ก็กำลังงามค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโหระพาที่ซื้อมาค่ะทุกคน อันนี้ก็สภาพเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะตรงเด็ดออกนะคะ ต้องเด็ดยอดเขาออกนะคะทุกคน เด็ดยอดเขาออกแล้วเขาจะไม่แก่เร็วนะคะ นี่แบบนี้ นี่ หอมมาก อือหือ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะทุกคน ที่จะปลูกผักใน ไอร์แลนด์เหนือเนี่ย ต้องมีกรีนเฮาส์มีอุโมงค์อย่างดีค่ะทุกคน ถึงจะปลูกได้กิน คันมีแบบนี้ บ้านผักเล็กๆน้อยๆแบบนี้คือ Wilaiguy นี่ บ่ค่อยโอเคปานใดค่ะ ออนซอนแต่กับพริกนี่แหละ ปกติทุกปีนี่ Wilaiguy จะปิด กรีนเฮาส์เพราะว่าเพิ่นโยกเยกนะคะน็อตก็หลุดหมดแล้ว